นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมีการ สไลด์รถนะคะ ไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ กับ Honda City นะที่เมื่อวานออมสินไลฟ์สดไปนะคะสำหรับ Honda City e:HEV สี เงินลูน่านะ จะบอกมา standby อยู่นานมากนะพอดีตรงเห็นทางรถสไลด์บอกว่าตรงแยกเกษตรรถติดนิดนึงนะ ยังไงต้องกราบขออภัยคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีเรื่องของเลิกออกรถนิดนึงแต่ว่าโอเค เดี๋ยวออมสินขออนุญาตละกันนะคะ9:29 น.ขยับนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เป็นเลิกที่ดีทุกอย่างความพร้อมต่างๆก้าวนำหน้านะคะ แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีอยู่คู่กับคุณลูกค้าไปเลยเนาะ9:29 น.นะคะ โอเค คืออะไรที่ดีอ่ะ เราก็ดีที่สุดอยู่แล้วนะ ดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่ความคิด ถ้าเกิดเราคิดว่า โอเค ดีก็คือดีนะคะ ดังนั้นก็ข้อมูลต่างๆ เดี๋ยวตรวจสอบความเรียบร้อยนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณ 9:25 นิดๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวถึงจะไหว้แม่ย่านางให้เตรียมพวงมาลัยไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอ 9:29 ก็จะขยับลงมา แล้วก็เนี่ยสไลด์ มา standby ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เนี่ย เขาเรียกว่ามีสไลด์มาเกยตื้นเลยนะ <laughs> ลงมาปั๊บก็คือขึ้นสไลด์ได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะถึงพาตรวจรถก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่วองฮอนด้าสาขาบางบัวศรีปทุม สวัสดีคุณพี่ดวงแขนะคะ สวัสดียามเช้านะคะอ่ะ คันนี้นะคะ เราดูไลฟ์สดไปแล้วเมื่อวานเนาะแต่ว่าเดี๋ยวหนิง ให้ดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำรถขึ้นสไลด์นะ นี่ค่ะ รายละเอียดความเรียบร้อยครบถ้วน ความสมบูรณ์ทุกอย่างอย่างที่บอกนะคะ เวลาปล่อยรถเราปล่อยกับตรงที่มีแสงนะคะ เราจะไม่ปล่อยตรงที่มืดๆนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นความเรียบร้อยสมบูรณ์ก่อนเอารถขึ้นสไลด์นะคะ โอเคไหมเอ่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มแสงนิดนึงเหมือน โอเค ให้ดูรายละเอียดครบทุกจุดนะคะ โอเค ตามนี้นะคะ อันนี้ body รอบคัน เดี๋ยวขออนุญาตด้านหลังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวดูเวลาเล็กน้อย โอเค 9:24 ได้อยู่ โอเค อันนี้ รายละเอียดรายการครบถ้วนตามนี้นะคะ ด้านล่าง นี่หนึ่งเพราะเดี๋ยวขึ้นสไลด์ไปแล้วจะดูยาก อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ปะยางแบบที่เมื่อวานออมสินแนะนำไปแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนเอาขึ้นสไลด์เนาะ คุณพี่ดวงแขบอกว่าสวยมากนะคะ ใช่ค่ะ สีเงินก็มีความสวยในแบบของสีเงินเนาะ คิ้วกันศาสตร์อะไรต่างๆเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดรถนิดนึง โอเค โอเค อันนี้ความเรียบร้อยต่างๆนะคะ อ่ะ เรียบร้อยเนาะ ตามนี้นะคะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อน นำรถขึ้นสไลด์เนาะ จะได้มั่นใจกันนะคะ โอเคเรียบร้อยสวยงามนะคะครบถ้วนตามนี้เนาะ แต่ว่าพลาสติกออมสินยังไม่ได้แกะให้นะคะเดี๋ยวให้ถึงปลายทางคุณลูกค้าแกะเพิ่มเติมนะคะ โอเคเดี๋ยวเตรียมพวงมาลัยไว้เลย โอเค สักครู่นะคะ ให้ดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ ความเรียบร้อยสมบูรณ์ผ้ายางต่างๆปูให้เรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกนะเหมือนมารับเองที่โชว์รูมนะคะดูให้เรียบร้อยโอเค 9:26 แล้วขออนุญาต ไหว้แม่ ย่านางเลยนะคะ มาเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะเสียฤกษ์คุณลูกค้านะคะอย่างที่บอกนะทุกอย่างดีที่สุดก็คือ ความคิดของเรานะคะเราคิดว่าดีก็คือดีแล้ว โอเคมาเดี๋ยวสิมีบทสวด ไหว้แม่ย่านางในเบื้องต้นด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเล็กน้อย โอเค สักครู่นะคะ บทไหว้แม่ย่านางนะ ครอบไว้แล้วเดี๋ยวไว้ไหนเอ่ย เนี่ยอะไรที่ตื่นเต้น จะหาไม่เจอตอนตื่นเต้นนะคะอ่ะตอนนี้ทุกอย่าง 9:27 นะคะหนิงขออนุญาต เลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาภูมะเทวาขมามิหัง สุจิโต พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติวลัยพันธ์เขียวรัตน์ขอเป็นตัวแทนของคุณลูกค้าเจ้าของรถคันนี้ ขอให้แม่ย่านางโปรดรับรู้วันนี้รถคันนี้ Honda City e:HEV สีเงินเดินทาง ไปถึงคุณลูกค้า ถึงที่บ้านคุณลูกค้าในวันนี้ขอให้เป็นฤกษ์ดี 9:29 นาทีนี้ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับรถคันนี้และคุณลูกค้าของข้าพเจ้าวลัยพันธ์เขียวรัตน์ เดี๋ยวสินขออนุญาตนิดนึงนะคะ ปลื้ม ขออนุญาตกล่าวชื่อคุณลูกค้านะคะ นิดหนึ่งสักครู่นะคะจะได้ บอกกล่าวท่านนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณธิตารี ขอให้รถคันนี้เป็นรถที่ดีเป็นรถที่นำแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามาสู่ คุณลูกค้าคุณถิตารีและครอบครัวขอให้รถคันนี้เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งปวงมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความสุขความ เขาเรียกว่ามีแต่ความสุขและมีแต่ความสบายใจทุกครั้งที่ได้ใช้งานนะคะก็ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณถิตารีนะคะในการขยับรถเอาฤกษ์ในวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวถึงที่ บ้านของคุณพี่ถิตารีที่สมุทรสาครก็ขยับอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค สาธุสาธุสาธุค่ะตอนนี้ 9:29 แล้วเนาะโอเคขออนุญาตขยับรถนิดนึงนะคะ โอเคมาเดี๋ยวขออนุญาตที่หน้าจอนิดหนึ่ง สักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวถึงตอนนี้9โมงของถึงนาฬิกาถึง 9:29 แล้วนะหนึ่งปรับนิดหนึ่ง อ่ะ29แล้วนะคะนี่นะคะ 9:29 ตรงกันนะโอเคขออนุญาตขยับรถเลยนะคะ 9:29 แล้วให้เป็นฤกษ์ดีมีชัยของคุณลูกค้านะคะ โอเค เนี่ยค่ะ 9:29 แล้วนะหมิงขออนุญาตขยับรถนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะเรียบร้อยค่ะขออนุญาตบีบแตรนิดหนึ่ง โอเค ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีนะคะกับรถคันนี้นะคะกับคุณพี่ธิตารีและครอบครัวนะคะที่ออกรถกอมสินที่วองฮอนด้าสาขาบางบัวศรีปทุมเนาะก็เดี๋ยวรถขึ้นสไลด์นะคะก็ส่งให้ถึงที่บ้านจังหวัดสมุทรสาครเนาะก็เดี๋ยวยังไงออมสินจะทำการไลฟ์นะคะตั้งแต่รถขึ้นสไลด์จนออกนอกโชว์รูมเลยนะคะโอเคไปเดี๋ยวรายละเอียดวันนี้เรามีแต่สิ่งที่ดีนะคะอ่ะไปเลยค่ะ เดี๋ยวออมสินขยับลงไปให้เองนะ โอเคเมื่อสักครู่นี้ขยับรถเอาฤกษ์ดีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มา เดี๋ยวให้พี่เขามาขยับให้นิดหนึ่ง สักครู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวขยับเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในไลฟ์สดนะคะ ไลฟ์สดคือสดเลยนะ โอเค ท่านไหนที่ ไม่สะดวกมารับรถที่โชว์รูมก็สามารถให้บริการในส่วนของการสไลด์รถไปส่งให้ถึงที่ได้นะคะ โอเค ตอนนี้อยู่ในรถนะคะ ไม่แน่ใจคุณพิธีตารีได้ชมไลฟ์อยู่หรือเปล่านะคะ โอเค วันนี้มีเคสของรถติดนิดนึงนะคะ <laughs> ในกรุงเทพจะมีอะไรที่คาดไม่ถึงในเรื่องของรถติดเนี่ยแหละค่ะ อย่างอื่นไม่มีอะไรแต่เหนือ standby ให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะคะ จะมีในเคสของ รถสไลด์ คือรถสไลด์มันจะมีในส่วนของ เขาเรียกว่าความเร็วในการวิ่งด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อย standby ให้แล้ว นะคะ ด้านในความสมบูรณ์สวยงามแบบนี้นะคะ โอเค งั้นออมสินขออนุญาตนิดนึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณลูกค้าสะดวกคุยด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวขออนุญาตเล็กน้อยก่อนนะคะ ก่อนเอารถขึ้นสไลด์ โอเค ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะว่ารายละเอียดคุณลูกค้าอยู่ดูไลฟ์อยู่หรือเปล่านะคะ น่าจะกำลังติดภารกิจ งั้นไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวยังไงถึงขออนุญาตเป็นการ ถ่ายไลฟ์ต่อเลยนะคะสำหรับการนำรถขึ้นสไลด์นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ เราไปถ่ายจากด้านนอกเลยนะคะ ดูตอนรถขึ้นสไลด์เนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไป เดี๋ยวเรา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเอารถขึ้นสไลด์กันนะคะ กุญแจรถยนต์นะคะ มี2ดอก เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บพานแป๊บหนึ่งก่อน สักครู่นะคะ อันนี้เราเห็นแบบเรียวๆกันเลยนะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยพานร่วง สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ขยับให้เลยได้ไหมคะ ไม่ถนัด <laughs> ขยับขึ้นเลย กุญแจรถยนต์ได้รับทั้งหมด2ดอกแบบนี้นะคะ เป็นรีโมทด้วยกันทั้งคู่นะ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในรถ โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของการนำรถขึ้นสไลด์กันนะคะ เดี๋ยวไปช่วยพี่เขาดูนิดนึงค่ะ ได้ไหมคะ ว้าบ มีการลุ้นนะคะ มีการลุ้นช่วยลุ้น ข้างนั้นโอเคไหมเอ่ย โอเค ได้เลยค่ะ โอเค จะบอกว่าท่านนี้ก็ไปมาแล้วหลายที่นะคะ ใช้บริการกันเขาเรียกว่าทางอีสานก็ไปมาแล้วเนาะ ล่าสุดไปจังหวัดเลยนะคะสำหรับคุณพี่ท่านนี้นะ วันนี้ไปสมุทรสาครค่ะไปไม่ไกลกันมากนะแต่ว่าก็โอเคก็ต้องค่อนข้างมืออาชีพนิดนึงเนาะเวลาที่พารถไปส่งถึงคุณลูกค้าก็ต้องละเอียดรอบคอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะตอนรถขึ้นสไลด์นะ ตอนนี้เก็บรายละเอียดของการล็อกล้อหมายเขาเรียกว่าตัวยึดล้ออยู่นะคะ ต้องยึดทุกตำแหน่งเลยกันการสะเทือนอะไรต่างๆเนาะ เขาเรียกว่าให้เวลาตรงนี้นิดนึงนะคะเราจะไม่ไป เขาเรียกว่าเร่งรีบอะไรนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขับไปอีกระยะทางประมาณนึงเหมือนกัน เมื่อสักครู่คุณลูกค้าส่งแผนที่มาให้แล้วนะคะ โอเคก็ประมาณนึงเหมือนกันเนาะจากที่นี่ไปแต่ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าอยู่จังหวัดไหนเนาะถ้าเกิดว่าต้องการให้ออมสินได้บริการก็ ประสานงานอะไรต่างๆกันในรูปแบบนี้นะคะ รายละเอียดเงื่อนไขต่างๆถ้าเกิดพึงพอใจแล้วข้อมูลต่างๆวันส่งรถก็จะได้ไลฟ์แบบนี้ก่อนรับรถนะคะถ้าเกิดว่าไม่ติดขัดเรื่องข้อมูลเวลาเนาะก็จะไลฟ์สดให้ล่วงหน้า1วันนะคะในการแนะนำการใช้งานพอคนลูกค้าได้รถถึงที่บ้านแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยในรถของตัวเองเนาะ ไม่ได้ส่งไลฟ์ของท่านอื่นไปให้ดูนะคะเป็นคันต่อคันนะคะเวลาเราแนะนำ ให้ดูความเรียบร้อยไปพลางๆก่อนนะ นะคะความเรียบร้อยสมบูรณ์ของรถนะคะ สีเงินลูน่าอย่างที่บอกนะคะเขาจะมีเสน่ห์ของตัวสีเขาอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวนี้คือ ทำให้เข้มขึ้นกว่าเงินเดิมนะคะสินใช้สีเงินอยู่เหมือนกันนะสินใช้ Honda Civic อยู่นะคะเป็น ประมาณปี 2012-2013 เนาะก็อันนั้นจะเป็นเงินเดิมก็คือจะเป็นเงิน Alabaster Silver Metallic คือพออายุรถเยอะขึ้นเนี่ยสีมันก็จะค่อนข้าง จะมีความเขาเรียกว่าความ drop ลงไปประมาณนึงแต่ถ้าเกิดเป็นสีเงินลูน่าเนี่ยเขาเข้มกว่าเงินเดิมอยู่แล้วดังนั้นเวลาที่เขา drop สีเขาก็จะ ไม่ได้ drop ลงไปเยอะเหมือนเงิน alabaster นะคะ ประมาณนี้เนาะดูเพลินๆนะคะตอนนี้เราอยู่ในไลฟ์นะคะไลฟ์ก็คือไลฟ์เนาะไม่ได้เป็นคลิปนะคะดังนั้นก็จะเห็นเนื้อหาแบบนี้ไปจนกว่ารถจะออกนอกโชว์รูมนะคะเพราะว่ารายละเอียดตรงนี้ขออนุญาตว่าเพื่อให้คุณลูกค้าที่ไม่ได้มารับรถด้วยตนเองนะคะได้อยู่ร่วมกับ การส่งมอบรถนะคะจนรถออกไปเนาะ สบายใจได้ค่ะรายละเอียดต่างๆก็ใกล้เคียงกับคุณลูกค้ามาออกรถเองที่โชว์รูมนะคะเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเดินทางมาเองนะคะก็รออยู่ที่บ้านได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเนาะ ลองดูรายละเอียดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาเอา สไลด์ขึ้น ให้เรียบร้อย ต้องการรายละเอียดแบบนี้แจ้งได้นะคะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมารับด้วยตนเองนะไม่จำเป็นต้องอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพก็ได้นะคะส่งได้เหมือนกันนะคุณลูกค้าแจ้งมานะ คือขึ้นแบบนี้จะดีกว่าการที่ ขับไปส่งอะค่ะเพราะว่าขับไปส่งเราไม่สามารถควบคุมรายละเอียดของเวลาที่ขับไปส่งได้นะคะวันนี้ส่งจังหวัดสมุทรสาครค่ะ คุณลูกค้าถามมานะวันนี้ส่งจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เราดูไปพร้อมๆกันนะ แบบว่าอารมณ์แบบเครื่องกำลัง landing นะคะ ลูกค้าบอกว่าเอารถไปเฉี่ยวฟุตบาทมาเคลมได้ไหมเคลมได้ค่ะก็เอารถเข้าศูนย์ Honda ได้เลยนะ เช็คประกันนิดนึงถ้าเกิดประกันเป็นอยู่ในเครือของ Honda เข้า Honda ไหนก็ได้นะคะ โอเค คุณพี่ดวงแขบอกซื้อรถก่อนน้องออมสินประทับใจขอบพระคุณคุณพี่ดวงแขด้วยนะคะจากจังหวัดชุมพรนะ โอเคค่ะนะคะเรียบร้อยเนาะเพราะว่าหลักๆทุกอย่างให้ดูทุกขั้นตอนนะคะจนถึงส่งมอบรถออกไปนะคะ เดี๋ยวออมสินแชร์ location ให้อีกทีนะคะโอเค ก็เดี๋ยวพอใกล้เคียงพื้นที่คุณพี่เขาจะเป็นการโทรเข้าไปหาอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวออมสินถามให้ว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงคะพี่
สาครต้องดูใน GPS ครับ
GPS อีกทีเนาะโอเคได้โดย
ชั่วโมงกว่าๆมั้งครับ
ชั่วโมงกว่าเนาะประมาณ2ชั่วโมงไม่เกินนี้โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่โทรมา
จ้าขอโทษค่ะพอดีออมสินไลฟ์สดในส่วนของการขึ้นรถสไลด์ให้อยู่นะคะตอนนี้
อ๋อได้ได้ได้ค่ะได้
โอเคเดี๋ยวเผื่อว่าคุณแม่จะเข้ามาชมรายละเอียดได้นะคะ
อ๋อได้ได้ค่ะได้เดี๋ยวบอกแม่ให้
ได้ค่ะตอนนี้รถขึ้นสไลด์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะนำออกจากที่โชว์รูมก็เห็นเขาว่าแจ้งไว้ว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆน่าจะไม่เกิน2ชั่วโมงเดี๋ยวยังไงค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะได้ไปรอที่บ้าน
ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวใกล้เคียงปลายทางแล้วยังไงเจ้าหน้าที่โทรหาอีกทีหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะตอนนี้อยู่กับคุณแม่หรือเปล่าคะขอโทษค่ะ
อ๋อพอดีมาซื้อของค่ะเดี๋ยวกำลังจะไปทำบุญที่วัด
อ๋อได้งั้นสิไม่รบกวนนะคะยังไงขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวรถถึงสมุทรสาครใกล้เคียงพื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่โทรหานะคะ
ได้ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า โอเคอันนี้พอดีวันนี้คุณลูกค้าไม่ค่อยสะดวกนะเดี๋ยวอย่างที่บอกนะ <laughs> ระหว่างที่รอรถสไลด์นะคะคุณลูกค้า ทำภารกิจอะไรเลยก็ได้นะพอใกล้เคียงพื้นที่เจ้าหน้าที่จะโทรหานะคะแล้วก็ standby รอรับรถเท่านั้นเองส่วนการใช้งานต่างๆก็สบายๆเลยเพราะว่าหลักๆเรามีการทำไลฟ์สดให้ลูกค้าไปแล้วนะคะ คุณลูกค้าถามว่า ทำไมต่างจังหวัดจึงไม่มีรถส่งมอบ อันนี้ต้องอยู่ที่ข้อมูลของสต็อกรถของแต่ละที่นะคะตอบยากเหมือนกันเพราะว่า เดี๋ยวจะกลาย ไปก้าวก่ายเขาเนาะก็หลักๆเนี่ยอาจจะต้องลองเช็คโควต้าสต็อกนิดนึงอะค่ะ โควต้าสต็อกนิดนึงว่ารายละเอียดเนี่ยเป็นคิวที่เท่าไหร่อะไรต่างๆเพราะว่าของที่ออมสินเรียนตามตรงเนาะของออมสินก็มีหลายๆคันที่คุณลูกค้ารออยู่เหมือนกันนะคะก็เราส่งมอบให้ตามเขาเรียกว่า ลำดับขั้นของการจองนะจองก่อนได้ก่อนนะคะจองที่หลังก็อาจจะต้องรอนิดนึงเนาะเพราะว่าหลักๆนะคะของสินอย่างที่ ย้ำในทุกไลฟ์นะคะ ออมสินไม่มี VIP นะคะออมสินไม่รับลูกค้า VIP ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขออนุญาตเป็นลูกค้าทั่วไปปกตินะคะส่งมอบแบบสบายใจเนาะ เรา รับรถขายรถแบบสบายใจดีกว่านะคะ โอเค คันนี้ส่งมอบจังหวัดสมุทรสาครนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะมา ซื้อรถนะคะถึงวองฮอนด้าสาขาบางบัวศรีปทุมเนาะ โอเคเดี๋ยวจะมีส่งมอบ อีกหลายคันอยู่นะคะเดือนนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะส่งรถประมาณ11คันนะคะก็เดี๋ยวยังไงรอรถเข้ามานิดนึงนะคะก็หลายๆท่านก็ มีคิวมาบ้างแล้วนะคะแต่ว่าหลายๆท่านก็รอคิวรถอยู่เหมือนกันนะคะโอเค ก็ขอให้มั่นใจแล้วกันเนาะว่า คุณลูกค้าที่จองเข้ามาเนี่ย จะได้รับรถตามโควต้านะคะที่จองมาตามลำดับขั้นของคิว อันนี้มั่นใจได้นะคะไม่มีใครแซงใครนะถ้าเกิดว่ามาตรงรุ่นตรงสีของที่คุณลูกค้าจองไว้ถึงก็ติดต่อไปเพื่อนัดหมายการรับรถแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรพิเศษด้วย ตามปกตินะคะโอเคตอนนี้อยู่ที่วองฮอนด้าสาขาบางบัวศรีปทุมแห่งนี้นะคะมีตัวตนนะไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่หลอกกันนะคะโอเคก็เดี๋ยวถึงปฏิบัติภารกิจในส่วนของการ นัดหมายการรับรถอีก อาทิตย์หน้าน่าจะอยู่ประมาณ 3-4 คันโดยประมาณนะคะเดี๋ยวยังไงไปแต่งรถไปอะไรต่างๆก็ยังไงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะแล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านด้วยที่เข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องหรือว่ากดติดตามกันไว้นะคะ จะมีไลฟ์ดีๆไลฟ์แปลกๆอย่างนี้ <laughs> มาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะก็เรื่องดีๆก็แนะนำการใช้งานแนะนำรายละเอียดต่างๆส่วนถ้าเกิดเรื่องแปลกๆก็คือการแต่งตัวแปลกๆนะซึ่งก็ เพลินๆนะคะอย่างที่บอกนะช่องนี้คือ Aomsin Sales Honda Variety นะคะอะไรที่เป็น Variety เป็นความเพลิดเพลินนะคะก็จะได้มีให้ดูอยู่เรื่อยๆนะคะยังไงอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะคะโอเคยังไงถ้าเกิดท่านไหนที่ พิมพ์ข้อความมานะคะถึงอ่านไม่ทันหรือตอบไม่ทันเนี่ยก็สามารถที่จะ แอดไลน์มาถามได้นะถ้าเกิดเป็นเรื่องกว้างๆนะคะไม่ไปเฉพาะเจาะจง ผู้ใดนะคะตอบให้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องเฉพาะเจาะจงเฉพาะโชว์รูมนั้นๆที่คุณลูกค้าไป ดีลไว้นะคะต้องขออภัยว่าถึงอาจจะ ตอบไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพราะว่านโยบายของแต่ละที่ไม่เหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดจองไว้แล้วเราก็ไม่อยากที่จะไปก้าวก่ายข้อมูลเนาะ คุณบิดช็อตบอกว่าสามารถเอาไป turn C HR-V ได้หรือเปล่า 2020 อ่ะนิดนึงนะก่อนไป รถเนี่ย turn ได้นะคะแต่ต้องอยู่ที่ราคาคุณลูกค้าจะรับราคาได้ไหมเพราะต้องบอกก่อนนะโดยพื้นฐานเลยเนี่ยถ้าเกิดรถที่เป็นรถตลาดอย่างเช่นรถ Honda นะคะหรือว่าเป็นในส่วนของรถ Toyota อะไรทั่วไปรถตลาดตรงเนี้ย คุณลูกค้า ต้องใช้ประมาณสัก3 ปีนะ3 ปี 3 ปีกว่าๆขึ้นไปเนี่ย ถึงจะเริ่มเห็นเป็นมูลค่ากลับมาอันนี้ถ้าเกิดกรณีซื้อไฟแนนซ์นะแต่เกิดซื้อสดก็อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยว่าถ้าเกิดราคาได้ประมาณนี้ในข้อมูลส่วนต่างที่หายไปคุณลูกค้าโอเคไหมถ้าเกิดโอเคลุยต่อแต่ถ้าเกิดเป็นไฟแนนซ์อย่างน้อยคือ ประมาณ 2-3 ปี 3 ปีอะค่ะโดยประมาณถึงจะเริ่มเห็นมูลค่าเพราะว่ามันจะมีการหักค่าเสื่อมตัวรถรายละเอียดต่างๆมูลค่าที่กลับมาก็คือเงินที่เราผ่อนไปนี่แหละมันก็ไปหักลบกบหนี้นะคะดังนั้นข้อมูลถ้าเกิดว่าจะนำรถมา turn ได้นะคะแต่ว่าหลักๆก็ต้องอยู่ที่ราคารับซื้อนะตอนนี้คุณลูกค้าโอเคไหมถ้าเกิดโอเคลุยต่อถ้าเกิดไม่โอเคก็ ทิ้งระยะเวลาไว้แป๊บหนึ่งเอาไว้ใช้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวโอเคค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ HR-V ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า ปีหน้าเลยนะคะ รับรถปีหน้าเลยเพราะว่าคิวที่จองไว้ เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวให้ดูอะไรนิดนึงนะคะขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงเดี๋ยวให้ไปดู โควต้านะบางคนบอกว่า เขาเรียกว่าข้อมูลต่างๆเนี่ย เรา แบบว่านู่นนี่นั่นไหมเรื่องของคิวรถเดี๋ยวผมให้ดูเผินๆพอนะ อันนี้เป็นห้องโควต้าเนี่ยค่ะเห็นไหมอันนี้คือโควต้ารถนะคะ แทบทุกรุ่นเลย นะคะเป็น list โควต้านะอันนี้คือ top secret จริงๆนะห้องมะคู่นะคะเป็นห้องโควต้าก็ตามนี้นะคะ ทุกอย่างโควต้าเรา run ตามคิวที่ทุกท่านเห็นดังนั้น ไม่ต้องกังวลใจนะคะลูกค้าที่จองไว้แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรา run ตามคิวตรงรุ่นตรงสีส่งมอบตามรุ่นตามสีนะคะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็มีอะไรให้ได้รับใช้นะคะให้ได้บริการกันเนาะถ้าเกิดว่า ช้าในบางเวลาต้องขออภัยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าทำทุกอย่างเองทั้งหมดอย่างเวลาที่ไลฟ์สดเนี่ยแล้วลูกค้าต้องการคุยเรื่องสเปคอะไรต่างๆก็คุยไม่ได้หรือเวลาคุยสเปคก็ไม่สามารถมาไลฟ์สดได้ดังนั้นต้องแยกเป็นช่วงๆของหน้าที่นะคะยังไงต้องขออภัยถ้าเกิดว่าตอบไลน์หรือว่ามีรายละเอียดอะไรที่ปฏิสัมพันธ์บางช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะช้านิดนึงนะคะยังไงก็ขออภัยอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะยังไงวันนี้ก็ไลฟ์สดประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้งานอีกยาวเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ